ในแพลตฟอร์ม Steam นั้น มันก็เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มขายเกม ที่มีเกมต่างๆมากมายให้เราได้จับจ่ายซื้อขายกันเป็นว่าเล่น ซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนก็ล้วนแล้วแต่มีเกมในคลังกันไม่น้อยกว่า100เกมแน่นอน แต่เราเคยสงสัยกันไหมครับว่า ในแพลตฟอร์ม Steam เนี่ย มันมีเกมไหนกันบ้าง ที่เรียกได้ว่าแย่ที่สุดในแพลตฟอร์มกัน ดังนั้นในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดู10อันดับเกมที่ถูกรีวิวว่าห่วยที่สุดในแพลตฟอร์ม Steam กันว่ามันมีเกมไหนกันบ้าง ซึ่งข้อมูลตรงนี้เรานำมาจาก Steam 250 ในหัวข้อ Hall of Shame ซึ่งถ้าหากทุกคนพร้อมกันแล้วก็เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ลด 17%โปรโมชั่นตอนนี้สำหรับผู้ชมช่อง Bangkok Esports ซื้อแก้วพร้อม G Fuel 72 ตอนนี้ จากราคา 1,148 บาท เหลือเพียง 950 นิดๆเท่านั้น ด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดมากนะครับ รู้สึกอ่อนล้าหรือไม่สดชื่นกันหรือเปล่าครับ เพิ่มโฟกัสในการเล่นเกม การเรียน การทำงานกันง่ายๆ ลองดื่ม G Fuel สิครับ 15 แคล ไร้น้ำตาล ได้ผลจริง อร่อยติดปาก มีรสชาติให้เลือกกว่า 30 รสด้วยกัน แม้แต่สตรีมเมอร์ระดับโลกยังดื่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ของพร้อมส่งทันทีไม่ต้องรอ สั่งเลยได้ที่ Shopee ร้าน GN Official กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เกมที่ 10 Sacred 3 มาเริ่มอันดับที่ 10 กันก่อนเลยดีกว่า กับเกม Sacred 3 ที่เป็นเกม Hack and Slash ผสมกับความเป็น Arcade RPG ที่ถูกสร้างสรรค์มาโดย Keen Game ในปี 2014 โดยเกมนี้ถือว่าเป็นภาคที่ 3 ของซีรีส์เกม Sacred ที่ต้องบอกเลยว่า 2 ภาคก่อนหน้านี้สามารถทำออกมาได้อย่างน่าประทับใจ และมีแฟนคลับเป็นจำนวนมาก แต่สิ่งที่ว่ามานั้นมันกลับไม่ได้เกิดขึ้นกับ Sacred 3 เพราะว่าเกมภาคนี้เหล่าแฟนๆต่างบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่า ภาคนี้มันตัดความเป็น Sacred ออกไปแทบจะทั้งหมด โดยสิ่งแรกที่เราพูดถึงความแย่ของเกมนี้เลยนั้น ก็คือมันเป็นเกมที่ port มาจากเครื่องคอนโซลมาสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ แต่ทว่าการ port มานั้น มันไม่ได้มีการปรับปรุงเรื่องของประสิทธิภาพของเกมให้ดีขึ้น อีกทั้งมันยังเจอปัญหาการควบคุมตัวละครเกมที่ทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร และที่เป็นปัญหาแบบสุดๆเลยนั้น มันก็คือการที่หากมีโปรแกรมอะไรได้ขึ้นมาในระหว่างเล่นเกมแล้วก็ ตัวละครของเราก็จะติดบั๊กและจะทำให้ตัวละครของเราเดินเองโดยที่เราไม่ได้ควบคุม สิ่งที่สำคัญของวิดีโอเกมประเภทนี้เลย ก็คือเรื่องของ checkpoint แต่ว่าถ้าเกิดตัวเกมของเรานั้นมีปัญหาและปิดตัวลงแล้วก็ ผู้เล่นจะต้องกลับไปเล่น chapter นั้นๆใหม่ตั้งแต่แรก เรียกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสียเวลาเอาอย่างมากเลยล่ะครับ นอกจากนี้ในด้านของบทสนทนาในเกม ผู้พัฒนาก็ทำออกมาได้อย่างค่อนข้างแย่ ถึงแม้ว่าจะมีนักพากย์ที่เป็นมืออาชีพ มาให้เสียงพากย์ตัวละครแล้วก็ตาม และในเกมประเภทนี้ การแต่งตัวละครของเราให้มันดูเท่ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่หลายๆคนชื่นชอบ แต่ว่าเกมนี้กลับไม่มีอะไรแบบนั้นเสียเลยสิ อย่างไรก็ดี ถ้าเรามาไล่ข้อเสียของเกมนี้มาซะทั้งหมด เดี๋ยวมันจะกลายเป็นคลิปสรุปความห่วยของเกม Sacred 3 ไปเสียก่อนนะครับ ดังนั้นขอสรุปว่าเกมนี้ครอบครองอันดับที่ 10 ของเกมห่วยที่สุดใน Steam ด้วยการโหวต 4,000 กว่าเสียงด้วยกัน เกมที่ 9 God Dust ในอันดับนี้เรามาอยู่กันที่เกมจำลองการเป็นพระเจ้าของ God Dust ที่ถูกพัฒนามาโดยค่าย 22 Can ซึ่งก่อนหน้านี้เกมที่ถูกสร้างขึ้นนั้นหนึ่งในผู้ออกแบบของเกมอย่างปีเตอร์ มูลิเน็กก็ได้ออกมาสร้างแคมเปญระดมทุนในปี 2012 เพื่อที่จะนำทุนที่ได้ไปสร้างสรรค์ผลงานสุดทะเยอทะยานของเขาอย่าง God Dust ซึ่งตัวแคมเปญดังกล่าวก็สามารถระดมทุนไปได้จากเหล่าเกมเมอร์กว่า 800,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 25 ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งทางปีเตอร์เองได้ให้คำสัญญาไว้ว่าเกมที่เขาสร้างขึ้นมานั้นมันจะเป็นนวัตกรรมใหม่แห่งวงการเกมที่จะให้เราได้บริหารประชากรในเกมที่มีจำนวนมหาศาลในโลกที่มีชีวิตชีวาและสามารถเล่นแบบ multiplayer ได้รวมไปถึงจะมีการ port ให้เล่นในแพลตฟอร์มต่างๆซึ่งนั่นรวมไปถึงในมือถืออีกด้วยในตอนระดมทุนนั้นทางปีเตอร์ก็ได้เผยออกมาว่าทีมงานของพวกเขาได้มุ่งเน้นพัฒนาเกมในแพลตฟอร์มคอมพิวเตอร์เสียมากกว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้กล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าแพลตฟอร์มมือถือนั้นจะออกมาเมื่อไหร่กัน จนในที่สุดในปี 2013 ทางผู้พัฒนาก็ได้มีการปล่อยตัวอัลฟามาให้ผู้สนับสนุนแคมเปญได้ลองเล่นกันซึ่งมันก็เจอปัญหาบั๊กที่เยอะมากถึงแม้ว่าจะมีการอัปเดตภายหลังแล้วนั้นมันก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาให้บั๊กหายไปเลยและในปี 2014 มันก็ยังมีการปล่อยเกมที่แพลตฟอร์มมือถือให้เหล่าผู้เล่นที่รอคอยกันแต่พวกเขานั้นก็ต้องผิดหวังไปตามๆกันเมื่อรู้ว่าเกมดังกล่าวนั้นมีระบบ microtransaction โดยเฉพาะในการทำฟาร์มในเกมนี้หลังจากนั้นทางเหล่าเกมเมอร์ก็เริ่มที่จะมีความเดือดดาลขึ้นเมื่อพวกเขานั้นไม่รับข่าวสารการอัปเดตใดเลยจากทางทีมพัฒนาจนทำให้เกิดการเรียกร้องขึ้นและทางปีเตอร์ก็ได้ออกเผยว่าการระดมทุนที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่เพียงพอต่อการทำให้เกมนี้เสร็จสมบูรณ์ได้เพราะว่าเงินเพียง 25 ล้านบาทนั้นแค่จ่ายเป็นเงินเดือนให้พนักงาน 22 คนในทีมมันก็ไม่เพียงพอแล้วนั่นจึงทำให้เขาต้องไปทำข้อตกลงกับบริษัทผู้จัดจำหน่ายเกมอย่างเดน่าเพื่อให้เอาเกม God Dust เข้ามาในแพลตฟอร์มมือถือและมันก็ทำให้มีระบบ Microtransaction เกิดขึ้นซึ่งปัญหาบั๊กภายในเกมก็ยังไม่ทันจะจบดีปัญหาการละเลยแพลตฟอร์ม PC ก็ยังไม่แก้หนำซ้ำทีมพัฒนาก็ยังเจอปัญหาในด้านการเงินจนทำให้สมาชิกทีมบางส่วนนั้นลาออกจากทีมไปซึ่งนั่นก็เลยทำให้การอัปเดตต่างๆทำได้ช้าลงเป็นอย่างมากถ้าให้สรุปสั้นๆเพื่อไม่ให้เรื่องมันยาวไปกว่านี้เลยนั้นความห่วยของเกม God Dust ก็มาจากผู้พัฒนาที่ให้คำมั่นสัญญาในระบบต่างๆมากเกินไปจนไม่สามารถทำมันออกมาให้ดีได้อีกทางปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้ตรงจุดและสิ่งนี้เองก็เลยทำให้เกมนี้กลายเป็นเกมที่ห่วยที่สุดใน Steam อันดับที่ 9นั่นเองล่ะครับเกมที่ 8 Roller Coaster Tycoon World สำหรับเกมนี้มันก็เป็นหนึ่งในเกมในซีรีส์ Roller Coaster Tycoon ที่มีแฟนคลับติดตามเกมดังกล่าวอยู่จำนวนไม่น้อยโดยตัวเกมนั้นจะเป็นรูปแบบให้เราได้จัดการสร้างและบริหารสวนสนุกตามที่เราต้องการและตัวเกมก็ได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามาในเกมจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมที่มีชีวิตชีวาเครื่องเล่นต่างๆที่สร้างความตื่นเต้นให้กับสวนสนุกที่เราได้ออกแบบรวมไปถึงมีการให้ผู้เล่นสามารถออกแบบคอนเทนต์เองได้อีกด้วย ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่น่าเป็นเกมที่แย่อะไรใช่ไหมล่ะครับ โดยใครที่เคยเล่นเกมประเภทจัดการหรือบริหารมาแล้วนั้น น่าจะคุ้นเคยกับเกมนี้ได้ไม่ยาก เพราะว่าตัวเกมมีรูปแบบการเล่นที่คล้ายๆกับเกมอื่นในประเภทเดียวกัน โดยที่มันจะให้เราเริ่มต้นด้วยมีเงินจำนวนไม่เท่าไหร่ และเราก็ต้องสร้างสิ่งต่างๆ เพื่อให้เราสามารถมีรายได้กลับมาบริหารต่อไป แต่สิ่งแรกที่ทำให้เกมนี้ออกมาได้ไม่ดีเลยนั้น ก็คือเรื่องของประสิทธิภาพของเกม เพราะเมื่อเราสามารถบริหารสวนสนุกของเราได้มาระดับหนึ่งแล้ว ตัวเกมก็จะเริ่มกระตุก และ frame rate ก็จะเริ่มลดลงไปเรื่อยๆ จนในที่สุดมันก็จะลดลงจนถึงจุดที่เรียกได้ว่าเล่นไม่ได้เลยล่ะครับ ถึงแม้ว่าใช้การ์ดจอระดับเทพแค่ไหนก็ตาม นอกจากนี้ในด้านของ gameplay ก็ต้องบอกเลยว่า มันมีบางส่วนที่ทำได้ แต่ผู้เล่นไม่สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการวางสิ่งก่อสร้างในจุดที่มันสามารถวางได้ แต่ระบบเกมกลับบอกว่าเราไม่สามารถวางได้เสียงนั้น อีหยังวะนี่ แล้วสิ่งก่อสร้างบางอย่างก็ต้องปลดล็อกด้วยค่าเงินในเกมที่ได้จากการเล่นโหมดเนื้อเรื่อง ซึ่งมันก็เป็นการบังคับให้ผู้เล่นต้องมาเล่นในโหมดเนื้อเรื่อง เพื่อปลดล็อกสิ่งก่อสร้างต่างๆภายในเกมอีกด้วย ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าเบื่อเป็นอย่างมาก เพราะว่าโหมดเนื้อเรื่องนั้นมันเต็มไปด้วยบั๊กมากมาย ที่ทำให้ผู้เล่นไม่เบื่อก็หัวเสียกันไปเลย กว่าจะเล่นมันจบได้ โชคดีที่ว่าตัวเกมนั้นมันสามารถใช้ Steam Workshop มาแก้ปัญหาตรงส่วนนี้ได้ ในส่วนต่อมาก็คือระบบเสียงในสวนสนุก ที่มันมากับสิ่งก่อสร้างต่างๆภายในเกม และเราสามารถเลือกเพลงประกอบของเครื่องเล่นต่างๆได้ แต่ว่ามันกลับมีให้เลือกแค่ 5 ประเภทเพลงเท่านั้น แถม1ใน 5 เพลงที่มีให้เลือกนั้น มันก็ยังเป็นเพลงประกอบเกมอีกด้วย อะไรมันจะมักง่ายขนาดนั้นกันพ่อคุณ นอกเหนือจากที่กล่าวมานั้น ในตัวเกมมันก็ยังเต็มไปด้วยบั๊กเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ผู้เล่นอาจจะรู้สึกไม่โอเคสักเท่าไหร่ และด้วยราคาที่เปิดตัวมามากกว่า 40 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,400 บาท มันก็เลยทำให้เหล่าเกมเมอร์มองว่า ราคามันสูงเกินกว่าคอนเทนต์ภายในเกมที่มีอยู่ และนั่นก็เลยทำให้เกมนี้กลายเป็นเกมสุดห่วยใน Steam อันดับที่ 8 ไปโดยปริยายครับ เกมที่ 7 Gaps สำหรับเกมนี้มันก็เป็นเกมแนวไซไฟเอาชีวิตรอด ที่เปิดให้เล่นฟรีบน Steam โดยตัวเกมนั้นจะให้เราสวมบทบาทเป็นหนึ่งในนักบินอวกาศที่รอดชีวิตจากการตกของยาน และหน้าที่ของเรานั้นก็คือการไปรวมกลุ่มกับผู้รอดชีวิตคนอื่นๆท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยอันตรายที่พร้อมทำให้เราจบชีวิตลงได้ ซึ่งฟังดูนั้นมันก็น่าสนใจดีใช่ไหมล่ะครับ แต่ในความเป็นจริง ตัวเกมกลับไม่ได้ทำอะไรออกมาให้ดีเท่าไหร่นัก โดยอย่างแรกเลยนั้น มันก็เป็นเรื่องของมุมกล้องที่เป็นมุมมองบุคคลที่ 1 ที่ทำออกมาได้ชวนอ้วกเป็นอย่างมาก เพราะว่ามันส่ายไปส่ายมาจนเกินกว่าความสมจริงไปแล้ว ตามมาด้วยเรื่องของระบบแสงและเงา ที่มันมักจะมีบั๊กอยู่เป็นช่วงๆ จนทำให้เกิดความรำคาญได้ นอกจากนั้นแล้ว สิ่งที่ทำให้เกิดความรำคาญได้อีก ก็คือเรื่องของอุกกาบาตที่มันพร้อมจะตกใส่ผู้เล่นได้ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหน แถมในบางครั้งเราก็ยังไม่เห็นมันแต่ดันโดน damage เสียอย่างนั้น และการที่จะหลบไอ้ลูกกากบาทพวกนี้ได้ มันก็ทำได้ยากมาก เพราะว่าตัวละครที่เราบังคับนั้น มันเดินไปช้าอย่างมาก และก็ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ทำให้หลายๆคนไม่ชอบเกมนี้เลย ก็คือการที่มันไม่มีอะไรให้ทำเลยนอกจากการเดินไปหาจุดหมาย จนมีคนบอกว่าเกมนี้มันไม่ใช่เกมเอาตัวรอด แต่มันเป็นเกมจำลองการเดินบนดวงจันทร์ชัดๆพูดไปแล้วเนี่ยก็นึกถึงเกมไทยเกมหนึ่งเลยว่าไหมครับ แถมในแถบออกซิเจน เมื่อมันหมดลงไปแล้ว มันจะขึ้นข้อความว่าผู้เล่นได้เสียชีวิต แต่ทว่าผู้เล่นยังสามารถบังคับตัวละครต่อได้เสียอย่างนั้น อย่างน้อยก็น่าจะทำหน้าจอ game over ให้หน่อยก็ได้นะครับ คุณผู้พัฒนา และด้วยการที่มันไม่มีอะไรทำแบบนี้ มันก็ทำให้เกม Gabs กลายเป็นเกมสุดห่วยที่สุดใน Steam อันดับที่ 7 จนทำให้มีคนถึงกับพูดว่า เกมนี้มันเป็นเกมที่สนุกนะ ถ้าคุณไม่เคยเล่นเกมมาก่อนเลย เกมที่ 6 Identity สำหรับเกมสุดห่วยอันดับที่ 6 นั้น มันก็เป็นหนึ่งในเกมที่เคยสร้างความ hype ให้กับผู้คนอยู่ช่วงหนึ่ง โดยเกม Identity นั้น เป็นเกมสวมบทบาทให้เราเล่นเป็นตัวละครที่มีชีวิตอยู่ในโลกของเกม โดยเรานั้นสามารถเลือกได้ว่าจะทำอาชีพอะไรต่างๆ นานา มีการซื้อบ้าน ซื้อรถ รวมไปถึงการกระทำอาชญากรรมต่างๆ และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ที่ทางผู้พัฒนาได้ออกมาบอกในช่วงนั้นว่า คุณสามารถทำอะไรก็ได้ดั่งใจ ภายในเกมนี้ ตัวเกม Identity เป็นเกมออนไลน์ที่ทางผู้พัฒนาได้บอกว่า ในเกมนี้จะมี NPC ที่น้อยมากๆ และคนที่เราจะเห็นในเกมนั้นจะเป็นผู้เล่นจริงๆ ในโลกเปิดขนาดใหญ่ เรียกได้เลยว่ามันเป็นเกม Metaverse เลยก็ว่าได้ละครับ และทางผู้พัฒนาเองก็ยังไม่ได้มีการสร้างแคมเปญระดมทุนใน Kickstarter ที่ได้เงินสนับสนุนจากเกมเมอร์ไปกว่า4,700,000 บาทด้วยกัน แต่สิ่งที่ผู้สนับสนุนได้กลับมาหลังจากที่ตัวเกมได้ปล่อย Early Access ไปแล้ว ก็คือเรื่องของประสิทธิภาพของตัวเกม ที่เรียกได้ว่าห่วยมากๆ ตลอดระยะเวลา 6 ปีที่พัฒนา แถมในส่วนที่ผู้พัฒนาได้พูดถึงอย่างบ่อยๆ อย่างระบบ Interactive ที่ผู้เล่นสามารถปฏิสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆภายในเกมได้นั้น มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาได้กล่าวไว้ รวมไปถึงโลกที่มีชีวิตชีวาอย่างที่ผู้พัฒนาได้พูดถึง มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด เพราะว่าร้านค้าส่วนใหญ่ภายในเกมนั้น ไม่สามารถใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นร้านตัดผม ร้านสักหรือร้านกาแฟเองก็ตาม และนอกจากที่กล่าวมาแล้ว ระบบทั้งหลายที่ผู้พัฒนาสัญญาว่ามันจะมีภายในเกม สุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่พวกเขาสัญญา และกลายเป็นว่าการระดมทุนครั้งนี้ก็กลายเพียงการระดมทุนที่ล้มเหลวของเหล่าเกมเมอร์ และเกมที่พวกเขาได้ก็เป็นเพียงเกมจำลองการเดินชมเมืองเท่านั้นเองล่ะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันก็เลยทำให้เกมนี้กลายเป็นเกมสุดห่วยใน Steam อันดับที่ 6 ไปนั่นเอง เกมที่ 5 Space Base DF9 สำหรับเกมสร้างฐานเกมนี้มันก็ถูกพัฒนาโดย Double Fine Production ที่ได้ฝากผลงานที่เราต่างก็เคยเห็นกันมาแล้ว อย่าง Brutal Legend ในคราวนี้เขากลับมาพร้อมกับโปรเจกต์ในการสร้างเกม Base Building ในอวกาศ โดยเกมนี้ก็ต้องยอมรับในด้านของการออกแบบงานศิลป์เลยว่าทำออกมาได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อม หรือการเคลื่อนไหวของสิ่งของต่างๆ ภายในตัวเกม แต่ทว่าในด้านของการมีชีวิตชีวาของโลกภายในตัวเกมนั้น มันกลับไม่ได้อย่างที่งานศิลป์ได้ออกแบบไว้ ส่วนในด้านของ gameplay นั้นก็ออกแบบมาได้แบบธรรมดาทั่วๆไป ไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นสักเท่าไหร่นัก แต่สิ่งที่เป็นปัญหาหลักของเกมนี้เลยนั้น ก็คือระบบ AI ภายในตัวเกม ที่ต้องบอกตรงๆเลยว่ามันโคตรโง่บรมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยตัวเองให้ตายในสภาวะขาดอากาศหายใจ รวมไปถึงการปล่อยปละละเลย ให้ออกซิเจนภายในสิ่งก่อสร้างหมดไปทั้งๆที่มันสามารถเติม life support ได้แท้ๆ นอกจากนี้แล้วเหล่า AI ทั้งหลาย มันจะปล่อยให้ตัวเองยืนหิว ทั้งๆที่มันยืนอยู่ข้างหน้าร้านอาหารแท้ๆ และมันก็ยังมีห้องพักผ่อนจิตใจที่ให้เหล่า AI ได้พักผ่อนเพื่อผ่อนคลายความเครียด แต่ AI พวกนี้มันจะไปพักผ่อนกันในช่วงที่มีศัตรูบุกฐานเนี่ยนะสิ คิดดูแล้วมันก็น่าปวดหัวจริงละครับ รวมไปถึงภายในเกมนี้มันก็เต็มไปด้วยบั๊กต่างๆ มากมาย ที่ทำให้คุณรู้สึกต้องรำคาญที่ต้องทนเล่นเกมนี้ต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งในท้ายที่สุดนั้นก็ดูว่าผู้พัฒนาจะได้ละทิ้งเกมนี้ไปเสียแล้ว และนั่นก็เลยทำให้เกมนี้กลายเป็นเกมที่ห่วยที่สุดใน Steam อันดับที่ 5 ไปนั่นเองล่ะครับ เกมที่ 4 Kinetic Void เรามาอยู่ในอันดับที่ 4 กับเกมผจญภัยในอวกาศอย่าง Kinetic Void ที่ตัวเกมนั้นถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้เล่นได้สัมผัสประสบการณ์การผจญภัยภายในอวกาศ และการออกแบบยานอวกาศด้วยตัวเอง และแน่นอนว่าการจะทำโปรเจกต์อะไรแบบนี้ด้วยการเป็นทีมพัฒนาเล็กๆแล้วก็ มันก็ต้องมีเรื่องของการระดมทุนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ เช่นเดียวกันกับเกมนี้ที่ได้รับการระดมทุนบน Kickstart และได้รับเงินสนับสนุนมากกว่า 2 ล้านบาท และแน่นอนว่าการที่ผู้พัฒนามาสร้างแคมเปญบน Kickstart แล้วนั้น มันก็ได้พวกเขาได้สัญญาระบบต่างๆมากมายกับผู้ที่สนับสนุน โดยผู้พัฒนาเกม Kinetic Void ได้สัญญาไว้ว่า ตัวเกมจะมีระบบท่องอวกาศที่น่าตื่นเต้น อีกทั้งผู้เล่นยังสามารถออกแบบยานและสถานีอวกาศของตัวเองได้อย่างใจต้องการ นอกจากนี้แล้วยังมีในเรื่องของ faction ที่ถ้าเราไปมีปัญหาด้วยแล้วนั้น พวกมันก็อาจจะยกพวกมาถล่มเราได้ แต่ในทางกลับกันศัตรูของพวกนั้นอาจจะมาเป็นมิตรกับเราได้เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ดีในภายหลังนั้น ทางผู้พัฒนาได้เปิดเผยทีมงานที่เริ่มพัฒนาในเกมนี้ออกมาว่า สมาชิกภายในทีมทั้งหมดมีเพียงแค่ 4 คนเท่านั้น และก็กลายเป็นว่า 2 คนในทีมกลับเลือกที่จะปฏิเสธพัฒนาเกมนี้ต่อ นั่นจึงทำให้เกมนี้เหลือผู้พัฒนาเพียงแค่ 2 คนเท่านั้น และหลังจากนั้นก็ได้มีอีก1คนจากทีมงานที่เหลืออยู่ ได้ลาจากโปรเจกต์นี้ไปเช่นกัน นั่นจึงทำให้เกมนี้ในท้ายที่สุดเหลือผู้พัฒนาเพียงคนเดียวครับ และนั่นก็ทำให้ตัวเกมพัฒนาช้ามากๆ รวมไปถึงคอนเทนต์และระบบต่างๆภายในเกมที่มีน้อยมากๆ จนผู้เล่นทั้งหลายต่างก็บอกกันว่า เกมนี้มีดีแค่ระบบออกแบบยานอย่างเดียวเท่านั้น นอกนั้นถือว่าห่วยแตกที่สุด จนในท้ายที่สุดผู้พัฒนาก็ได้ทิ้งเกมนี้ไป เหลือเพียงแค่ผลงานที่ไม่เป็นไปตามสัญญาที่ให้ไว้ใน Kickstart พร้อมกับครองอันดับที่ 4 ของเกมห่วยที่สุดใน Steam ไปครับ เกมที่ 3 Uriel Chasm สำหรับเกมนี้มันเป็นเกมอินดี้ shooting สยองขวัญที่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเหมือนกับเกมที่ผู้พัฒนาไม่ได้ตั้งใจสร้างยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ และระบบต่างๆ ก็ดูเหมือนทำออกมาง่ายๆ เพราะว่ามันก็มีบางส่วนที่ทำให้ผู้เล่นรู้สึกไม่สนุกกับการเล่นเกมดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นระบบ cutscene และบทพูดที่น่าเบื่อ และยังกดข้ามไม่ได้ หรือจะเป็นการที่ไม่มีtutorial ให้กับผู้เล่นที่เพิ่งเข้ามาใหม่ อีกทั้งด่านบางด่านนั้นยังเล่นไม่ได้อีกด้วย แล้วไหนจะเรื่องของเพลงในเกมที่ทำออกมาได้ห่วยสุดๆ ในด้านของงาน art ก็เรียกได้ว่ามันทำออกมาได้ไม่ดีเลยล่ะครับ เพราะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ที่ได้เล่นเกมนี้แล้วนั้น ก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันว่า งาน art ของเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นพื้นหลัง หรือว่าการออกแบบฉาก มันทำให้พวกเขารู้สึกปวดหัวเวลาต้องเล่นเกมนี้ และด้วยความที่ทุกอย่างมันแย่ไปหมด มันก็เลยทำให้เกมนี้กลายเป็น top 3 ไปโดยปริยายครับ เกมที่ 2 Flat Out 3 อดีตผู้ครองตำแหน่งเกมที่ห่วยที่สุดใน Steam อย่าง Flat Out 3 นั้น มันเป็นเกม Combat Racing ที่ทำมาแล้วถึง 2 ภาคด้วยกัน และก็ได้รับความนิยม และก็ยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเกมแข่งรถที่ดีที่สุดในยุค 2000 ในทั้ง 2 ภาคเลยด้วย ซึ่งซีรีส์เกมดังกล่าวถูกพัฒนาโดยบริษัทที่มีชื่อว่า Bugbear Entertainment แต่ทว่าในภาค 3 นั้นทางทีมงานเดิมของ Bugbear ที่พัฒนาเกมซีรีส์ดังกล่าวกำลังดำเนินการพัฒนาเกมแข่งรถอย่าง Ridge Racer Unbounded ดังนั้นแล้วพวกเขาจึงได้โอนโปรเจกต์ดังกล่าวไปให้ทีม Six Game Studio พัฒนาเกมดังกล่าวแทน และแล้วในที่สุดเมื่อเกมมาถูกพัฒนาเสร็จแล้ว ก็กลายเป็นว่าตัวเกมนี้มันห่วยสุดๆ ถึงขั้นเป็นเกมที่ฆ่าซีรีส์เรือธงของ Bugbear และกลายเป็นเกมที่ห่วยที่สุดใน Steam ช่วงหนึ่งเลยล่ะครับ และสิ่งแรกที่ทุกคนเข้ามาในเกมนี้ต้องรู้สึกได้เหมือนกันเลยนั้น ก็คือการที่เกมนี้มันไม่มี background music ครับ แต่ว่ามันจะมีส่วนของ Music Preference ที่จะดึงเสียงไฟล์อะไรก็ได้ภายในคอมของเรา มาเปิดเป็นเสียง background music ของเกมนี้ ให้ลองนึกภาพว่าถ้าเรามีเสียงอะไรแปลกๆ แล้วมันได้เล่นออกมาในตอนที่เราเปิดเกมนี้ขึ้นมาล่ะครับ
なんつってつっちゃった。
นอกจากนี้ถ้าหากเราแข่งชนะแล้ว เราก็สามารถกดเข้าสู่โหมดผู้ชมได้เหมือนกับการแข่งรถทั่วๆไป แต่ในเกมนี้ถ้าเรากดเข้าสู่โหมดผู้ชมแล้ว เกมเราจะเด้งครับ แล้วไหนจะเรื่องของระบบฟิสิกส์ภายในเกม ที่มันทำออกมาได้ไม่สมกับเป็นรถแข่ง รวมไปถึงกราฟิกที่เรียกได้ว่าอย่างกับอยู่ในยุค PlayStation 2 ยังรุ่งเรืองยังไงอย่างนั้น เรื่องระบบว่าแย่แล้ว ในส่วนของการออกแบบด่านก็เรียกได้ว่าห่วยสุดๆเลยล่ะครับ เพราะในเกมนี้ไม่ว่าคุณจะวิ่งในสภาพถนนแบบไหน รถของคุณก็จะทำความเร็วแต่เท่ากับที่วิ่งบนถนนปกติอยู่ดี แล้วไหนจะโหมด Battle Arena ที่ AI ทุกตัวภายในเกม จะหันหน้าร่วมมือกันในการชนผู้เล่นให้พ่ายแพ้ไป ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าในเกมมีบอทอยู่ 15 ตัว และพวกมันร่วมมือกันในการจัดการคุณคนเดียว โดยที่ไม่ยอมสู้กันเอง ซึ่งมันดูเหมือนจะเป็นโหมดเดียวด้วยซ้ำที่ AI มันฉลาด เพราะนอกจากโหมดนี้แล้ว คุณก็จะเห็น AI ทำอะไรแปลกๆ ในโหมดอื่นจนเกิดคำถามขึ้นมาว่า นี่คือเกมที่สร้างเสร็จแล้วจริงใช่ไหม และทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานั้น มันก็เลยทำให้เกม Flat Out 3 กลายเป็นเกมที่ครองที่ 2 ของเกมที่ห่วยที่สุดนั่นเองล่ะครับ เกมที่ 1 eFootball 2022 และแล้วเราก็มาอยู่ในที่ 1 ซึ่งมันก็เป็นเกมที่มาโค่นบัลลังก์เกมสุดห่วยของ Flat Out 3 ลงได้ ซึ่งเกมนี้นั้นก็คือเกม eFootball 2022 ซึ่งเป็นเกมฟุตบอลที่ถูกพัฒนาโดยค่ายยักษ์ใหญ่อย่างโคนามิที่เปิดให้เล่นฟรีทั้งใน PC และก็เครื่องคอนโซล รวมไปถึงอาจจะมีแพลตฟอร์มมือถือด้วยในอนาคต โดยก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้ถือเป็นหนึ่งในเกมที่โคนามิได้ให้คำสัญญากับแฟนคลับไว้มากที่สุด ว่าพวกเขานั้นจะทำให้เกมนี้ดีกว่าซีรีส์ Pro Evolution Soccer ที่เคยทำมา แต่ทว่าเมื่อเกมออกมาแล้ว ผลลัพธ์มันกลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกราฟิก ที่ในแต่ละแพลตฟอร์มนั้น แสดงออกมาได้อย่างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง โดยเฉพาะใน Xbox One ที่ต้องบอกเลยว่า คุณภาพกราฟิกนั้น มันแย่อย่างกับเกมฟุตบอลใน PS2 ก็ไม่ปาน อีกทั้งในด้านของผู้ชมในสนามก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการออกแบบที่ห่วย และดูเหมือนไม่ได้ใส่ใจส่วนนี้เลยด้วยซ้ำ เพราะว่ารายละเอียดของผู้ชมในสนาม มันก็มีการออกแบบที่น้อยมาก นอกเหนือจากด้านของกราฟิกแล้ว ในด้านของรูปแบบการเล่นเกมก็ห่วยไม่แพ้กันละครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวละครไร้การตอบรับ อย่างเช่นการปล่อยลูกบอลผ่านตัวละครไปทั้งที่สามารถสกัดเอาไว้ได้ เนื่องจากเรื่องของระบบควบคุมตัวละครที่บังคับได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ รวมไปถึงบั๊กของตัวละครที่เราจะพบเจอได้ ในเวลาที่ตัวละครเข้าปะทะกันเพื่อแย่งลูกบอล
Consigue el pase. Fue fauleado y consigue el tiro libre.
นอกจากนี้ในด้านของ cutscene เองมันก็ถูกล็อก FPS ไว้ที่ 30 และมันก็ไม่สามารถกดข้ามได้ด้วย ลองคิดดูสิครับ ถ้าเราเล่นเกมนี้สัก 3 แมตช์แล้วต้องมานั่งดู cutscene ทุกๆครึ่งแรกและครึ่งท้ายของแมตช์มันก็ทำให้เราอยากจะกดข้ามมันไปใช่ไหมล่ะครับ และสิ่งที่หลายๆคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยนั้น ก็คือเรื่องของ UI ภายในเกมที่มันทำมาได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Layout และก็สีที่มันทำให้รู้สึกเหมือนว่าเล่นเกมโทรศัพท์อยู่ยังไงอย่างนั้น นอกจากที่ว่ามาแล้ว ตอนนี้ตัวเกมยังมีการล็อกบางฟีเจอร์ ซึ่งในอนาคตเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่า เกมนี้จะมีการพัฒนาปรับปรุงในส่วนต่างๆที่ผู้เล่นต่างบ่นกันหรือไม่ อย่างไรก็ดีเกม eFootball 2022 ก็ยังเป็นเกมที่ครองอันดับหนึ่งในเกมที่ห่วยที่สุดในบรรดาเกมทั้งหมดบน Steam ตอนนี้ครับ และนี่คือ 10 อันดับเกมที่ถูกรีวิวว่าห่วยที่สุดใน Steam ครับ ก็ต้องบอกเลยว่าบางเกมนั้นมันก็ถูกสร้างด้วยสตูดิโอชื่อดัง แต่ว่าบางครั้งการที่นักพัฒนาใส่ระบบต่างๆเข้ามา โดยที่ไม่คำนึงถึงผู้เล่น มันก็ทำให้เกมพวกเขาหมดสนุก และกลายเป็นเกมที่ห่วยได้ เช่นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ เหมือนเดิม หากเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ